สิบปีแล้วค่ะ ฟอกมาสิบปีแล้วค่ะ
สิบปี แล้วฟอกไตหรือยังจ๊ะ ฟอกมากี่ครั้งแล้วคะ
ฟอก ฟอกอาทิตย์ละสามครั้งค่ะ
อือหือ แล้วอันนี้ อันนี้ผู้แนะนำเขาแนะนำให้คุณทานแบบทานอะไรบ้าง ทานผลิตภัณฑ์อะไรบ้างของไลออนมอลจ๊ะ
ยังค่ะ เพราะว่า อ่า ให้เข้ามาฟังก่อนค่ะ
อ๋อ เข้ามาฟังก่อน เท่ากับยังไม่ได้ ไม่ได้ทานอะไรเลยสัก สัก สักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ แล้วอยากถามอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
อ่า เห็นบอกว่าคนผู้ป่วยที่เขามีเคสที่เป็นเคส อ่า ตัวอย่างที่ว่าเขาทานแล้วอะเขาลดฟอกไตได้ อามีนะก็เลยสนใจเลยเข้ามาฟังอะค่ะ
โอเคค่ะ งั้นดารบกวนคนที่เคยเป็นโรคไต ไม่ว่าจะฟอกแล้วหรือยังไม่ฟอก พอจะแบ่งปันความรู้ให้ได้ไหมคะ คนใหม่จะได้มีกำลังใจที่จะมาทานสินค้าเราเพื่ออนาคตไม่ต้องฟอกไต และอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ มีใครจะสามารถแบ่งปันได้ไหมคะ โรคไต แม้ว่าตัวเองจะเป็นหรือ หรือเพื่อน เพื่อนเป็นก็ได้แบ่งปันเรียนเชิญค่ะ โรคไตมีไหมคะ ที่จริงในห้องนี้เคสเยอะนะ โรคไตเบาหวาน ความดันสูง โรคไตมันเป็นโรคชุดอยู่ในชุดเดียวกันเลย คนที่ เออ มีไหมคะ ที่จะแบ่งปันโรคไตค่ะ หรือทุกคนแข็งแรงแล้วคะ <laughs> สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยเลย อ่ะ ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวแบ่งปันเคสอื่นก็ได้นะ เคสอื่นเปิดไมค์แบ่งปันหรือถามได้เรียนเชิญค่ะ โรคไตอาจจะยังไม่ได้เข้าห้อง เพราะตอนนี้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนยังเช้าอยู่ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะ สายอีกคนจะเข้ามาเยอะขึ้น
ค่ะพี่ดาคะครูวันนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะครูวันค่ะสวัสดีผู้นำทุกท่านนะคะครูวันค่ะจากทีมภูพานพิงค์นะคะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจก็คุณทิพวรรณภูมิรัง อยู่ใต้สายงานอัพโพอัพแขกแล้วก็อัพสิงโตนะคะก็ พอดีแม่ย่าค่ะเพิ่นเป็นโรคไตนะคะก็คือโรคชุดเหมือนกับที่คุณดาได้พูดเริ่มต้นก็เป็นเบาหวานแล้วก็ตามด้วยความดันค่ะแล้วก็มาเป็นไตนะคะระยะที่สามค่ะ ค่ะก็ตอนเริ่มต้นที่ให้ท่านทานผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คืออาการของท่านเนี่ยท่านจะปวดตรงที่เอวอย่างรุนแรงแล้วก็ น้ำหนักลดนะคะแล้วก็ ปกติ เพื่อนจะเป็นคนผิวขาวแต่ว่าตอนที่เพื่อนเข้าสู่ภาวะไตระยะที่สามนี่ก็คือตัวดำเลยนะคะผิวดำเลยนะคะแล้วก็กินข้าวก็ไม่ค่อยได้นะคะหลังจากมาทานผลิตภัณฑ์ของเราก็ เอ่อก็จะเป็นงาดำเม็ดผักหนูก็ตอนนั้นคือให้ทานแค่สองเวลาก็คือเช้าเย็นนะคะก็คือเม็ดผักให้เพื่อนทานแค่แค่เม็ดเดียวเองนะคะแต่ว่างาดำก็ตอนนั้นให้อัด ให้อัดสองเม็ดนะคะตอนเริ่มต้นนะคะสองเม็ดเช้าเย็นแล้วก็ให้ทานไฟโตเอสล้างลำไส้นะคะเอ่อก่อนนอนนะคะต่อเนื่องจนหมดกล่องนะคะ เอ่อแล้วช่วงนั้นยังไม่มี เอ็ม ซี เค นะคะ เอ็ม ซี เค ยังไม่ออกมาแต่ว่าเอ่อจากที่จะได้ฟอกไตนะคะก็ไม่ได้ฟอกนะคะเอ่อที่จริงหมอนะบอกว่า หากค่าไตของแม่ไม่ลดเนี่ยจะต้องได้ฟอกไตแต่พอมาทานผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้ก็ประมาณแค่แค่เดือนเดียวนะคะ ไม่ไม่ได้อัดเช้าเที่ยงเย็นนะคะแต่ว่าอัดแค่เช้าเย็นนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ต้องไปฟอกไตนะคะ แต่พอมี เอ็ม ซี เค นะคะหนูก็เอา เอ็ม ซี เค ให้แม่ทานนะคะก็ยิ่งทำให้ค่าไตลดลงนะคะจากระยะสามมาเหลือระยะสองนะคะ เดี๋ยวเอ่อหนูจะให้ทางแฟนนะคะว่าหนูไม่ได้อยู่กับแม่ย่านะคะ ส่งผลตรวจนะคะก็คือตั้งแต่เพื่อนเป็นไตระยะสามแล้วก็ตอนนี้เหลือระยะสองนะคะก็อาการที่เพื่อนเคยปวดเอวก็หายไปนะคะแล้วก็ตอนนี้ น้ำหนักตัวแม่เพิ่มขึ้นแล้วก็สีผิวที่ดำนะคะแล้วก็ เนี้ยก็ผิวก็เริ่มกระจ่างใสแล้วก็มีน้ำมีนวลขึ้นนะคะจากคนที่ตัวผอมๆเล็กๆแต่ก่อนแม่น้ำหนักแค่สี่สิบสองค่ะแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นสี่สิบหกแล้วค่ะค่ะก็ขอแบ่งปันประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะครูวันนะตะกี้คุณออนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดตะกี้ที่คุณออนถามพอแล้วในห้องนะมีคนเอ่อ มีคนส่งรูปเข้ามานะคะเอาเข้าไปดูในห้องได้ นะ ดาเห็นมีมีส่งรูปเข้ามานะโค้ชโค้ชกาลิส่งรูปเข้ามาคนที่ผู้ป่วยโรคไตนะแล้วฟอกไตเนาะ เข้าไปอ่านดูได้ข้อมูลตรงนั้นเขาก็ทานอะไรบ้างทานสามตัวเหมือนกันนะคนที่เริ่มทานสามตัวเพราะตอนนั้นมีแค่สามตัวกับก็คืองาดำผักเม็ดกับไฟโตเอสนะคะถ้าคุณฟอกไตแล้ววันเว้นวันดาอยากแนะนำให้ทานสามเวลาเลยนะคะอยากอยากเสนอเสนอให้ให้ลองลองทำสามเวลาเช้ากลางวัน เย็นนะจะก่อนอาหารหรือรอบเย็นถ้าเรากินกินดึกนิดนึงเราจะทานก่อนนอนก็ได้สักสองทุ่มก็ได้นะก่อนนอนก็ได้เหมือนกันไฟโตเอสก่อนนอนหนึ่งซองงาดำ ถ้าถ้ามีงบนะคะจะทานสามก็ได้หรือหรือถ้าคิดว่าไม่แน่ใจอยากทานเหลือสองก็ได้แต่ถ้าสามมันก็อัดให้มันกินถี่กินถึงก็จะ เอ่ออาการ อาการทุเลาลงได้ไวขึ้นนะ ส่วนผักเม็ดเหมือนกันนะคะ กินสามเวลาก็ได้ จะ จะสอง สองเม็ดก็ได้นะ สองแคปซูลก็ได้เนาะ แล้วถ้ามี M Secret เพราะเดี๋ยวนี้เรามี M Secret ถ้าสามารถดื่ม M Secret ได้ช่วงตื่นนอนหรือก่อนนอนก็ได้วันละซอง จะช่วย ช่วยอาการโรคไตคุณดีขึ้น แล้วไม่ใช่แค่ไตอย่างอื่นด้วยนะ เลือดคุณก็จะสะอาดขึ้นด้วย โรคต่างๆ ไม่ว่าจะตรงตับหรือตรงความดันสูงทุกอย่างมันจะช่วยให้กลับมาสู่ภาวะปกติไวที่สุดเท่าที่แต่ละคนนะคะ โอเคค่ะ เรียนเชิญคนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทองอยู่นะคะรินนาไซทองมีจากทีม Power Success พี่กบนะคะ ก็อยู่จะมาแชร์เรื่องของเตี่ยนิดนึงเนาะในเรื่องของโรคไตนะคะ ก็คือให้ให้คุณพี่ได้ได้ฟังข้อมูลเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ ก็คือว่าเตี่ยอยู่อะค่ะ มีปัญหาของโรคเบาหวานมาก่อนนะคะ เป็นระยะเวลาน่าจะประมาณห้าปีถึงหกปี แล้วก็เนื่องจากทานยาเบาหวานนะคะ ต่อเนื่องจึงมีปัญหาในเรื่องของไตนะคะ ตอนแรกเนี่ยเป็นที่ระยะสาม แต่คือล่าสุดเนี่ยมีภาวะของเรื่องของไตวายนะคะ ไตวายอยู่นะให้เตี่ยนะคะ ได้ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัท Lion Mall หนึ่งคือ M Secret นะคะ ตอนเช้าหนึ่งซองนะคะ ตื่นมาก็ทานเลยเนาะ สองก็คืองาดำนะคะ สามเม็ด เช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดผักนะคะ เช้าสองกลางวันสองเย็นสองนะคะ รวมถึงไฟโตเอสด้วยก่อนนอนหนึ่งซอง ทานอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประจำต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ หลังล่าสุดนะคะ ที่ที่เตี่ยไปตรวจเนี่ย ผลปรากฏว่าในเรื่องของไตวายที่ในในเรียกว่าอะไรอะในระบบของของคุณหมอนะชื่อเป็นตัวแดงอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าคือขั้นไตวายเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย พอทานต่อเนื่องหนึ่งเดือนนะคะ ผลกลับมาดีขึ้นในเรื่องของไตก็คือกลับมาเป็นที่ระยะที่สามแหละ ตอนนี้ขึ้นมาระยะที่สามนะคะ ที่สาม ซึ่งมันดีขึ้นมากคือพ้นวิกฤตของการไตวายเรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังคงทานต่อเนื่อง เพราะว่าระดับสามก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขึ้นมาพ้นก็จริงแต่ยังต้องเฝ้าระวังนะคะ ก็ยังทานต่อเนื่องเป็นประจำ ก็หมอแต่ว่าหมอเนี่ยวางใจในเรื่องของไตวายเรียบร้อย แล้วก็นัดอีกสองเดือนนะคะ นัดห่างเป็นสองเดือน แล้วค่อยมาตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ยังทานต่อเนื่อง ตอนนี้อยู่เพิ่มในส่วนของคอลิเดย์ให้เตี่ยด้วย เพราะว่าเตี่ยเนี่ยมีในเรื่องของคุณหมอก็พูดมาว่ามีเรื่องของไตเสื่อมนะคะ ก็เลยเพิ่มคอลิเดย์เข้าไปอีกหนึ่ง หนึ่งผลิตภัณฑ์ ก็ตอนนี้ก็คือทานห้า ห้าผลิตภัณฑ์เลยนะคะ M Secret งาดำ เม็ดผัก ไฟโตเอสแล้วก็คอลิเดย์ค่ะพี่ดานะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะเตียอยู่อายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะขอบคุณค่ะ
แปดตัวแปดสิบเอ็ด
ขอบคุณคุณทองอยู่มากเลยค่ะ เป็นไงคะ เราคนใหม่นะ ฟังแล้วเป็นไงนะ แค่สองเคส ยิ่งเคสคุณทองอยู่นี่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ เขาทานถี่ทานถึงแค่เดือนเดียวผลลัพธ์มีทันทีนะ มีทันที แล้วพออาการเราดีขึ้น ถ้าเรามีงบนะคะ ถูกต้องค่ะ เติมคอริเดย์อีกอย่างหนึ่ง เพราะตัวคอริเดย์มันเป็นพวกคอลลาเจนกับสเต็มเซลล์นะ มาช่วยพวกปรับสภาพเซลล์ให้เรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็รีบติดต่อผู้แนะนำนะคะ จะได้รีบสั่งซื้อสุขภาพเราจะได้ดีขึ้นนะคะ เรียนเชิญคนต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะ ใครจะแบ่งปันให้คนใหม่ เพราะช่วงนี้คนใหม่เข้ามาเยอะมากเลย เยอะมากเลย เรียนเชิญค่ะ คนเก่า คนใหม่ถามได้ คนเก่าก็แบ่งปันและถามได้เช่นเดียวกัน เรียนเชิญค่ะ มีไหมคะ หรือทุกคนเนี่ย นี่ตอนนี้เลขสองแล้วนะ เร็วมาก สองร้อยกว่าคนนะ เพิ่งเริ่มต้นเปิดห้อง เชิญค่ะ ใครที่จะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สมจิต เทินสเกตนะคะที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สวัสดีจ้า
อ่า ผู้เปิดโอกาสให้ก็คือไดมอนด์บัญชาวังทอง แล้วก็โค้ชตลอดเส้นทางคือคุณลุงอะค่ะ แล้วก็อยู่ภายใต้สายงานใหญ่ของอ่าปอศิวัตรอะค่ะ พิษณุโลกอะค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้อ่าคนที่ยังไม่รู้ในเรื่องอ่าลูกชายอะค่ะ ลูกชายเป็นอัมพฤกษ์ที่หน้าครึ่งซีกอะค่ะ ครึ่งซีก ปากเบี้ยว แล้วก็ขานไกลแขนพูดไม่ได้ กินน้ำอะไรไม่ได้ แล้วตอนนี้อ่าเขาก็ตอนนั้นก็ไปหาหมอ เขาไปหาหมอแล้วทีนี้หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองอักเสบ อ่าตาก็แข็งหน้าแข็งครึ่งซีก ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วทีนี้ก็เลยพอดีแม่ก็เพิ่งจะเข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ของไลออน อ่าหมอก็เลยอ่าเงินก็ยังไม่เยอะก็เลยส่ง เอ็ม ซี เค ตัวเดียวค่ะ ไปให้เขากิน แล้วเขาก็รักษาร่วมกับเอ่อโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลน่ะเขาจะให้เขาจะให้สารสเตียรอยด์แล้วทีนี้แม่บอกว่ามันไม่ดีนะลูก มันจะแพ้ เขาบอกใช่ครับแม่แพ้จริงๆ เนื้อเนื้อผมแตกเลยอะไรอย่างนี้ นี้เขาก็เลยกิน เอ็ม ซี เค นั่นแหละ กินที่แม่บอกนะลูก กินพอไปถึงตอนไหนกินตอนนั้นเลย เขาก็กินกินกิน จนทุกวันนี้ เอ่อกล่องที่สอง พอ อ่า เริ่มต้นก่อนนะคะ คือครั้งแรกกินไปได้ห้าวัน ห้า ไม่ใช่ห้าวัน ห้าซอง เช้าเย็น เช้าเย็น กินหมดไปห้าซอง เขาบอกแม่ปากขยับได้แล้ว เอาหยิก เออ เอา เอาเล็บหยิกหน้าก็รู้สึกแล้ว ตากระพริบได้แล้ว อะไรได้แล้ว ทีนี้แม่ก็ให้กินไปจนหมด หมด เขาบอกว่า อ่า มันสู้ซ่าหมดเลยทั้งตัว แต่มันแค่ มัน มันซ่าถึงแค่ขากรรไกรแม่ มันหมดแล้ว ก็เลยอ่ะส่งไปอีกกล่องนึง กล่องนึง ตอนนี้โทรไปถามบอกว่ากินไปกล่องที่สองนี่กินไปหมดไปห้าซองแล้ว แต่เขาบอกว่าตอนนี้ขึ้นถึงหัวแล้วแม่ แล้วอาการก็ปกติดี เออ แค่ตัวเดียวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลูกเขาอยู่กาญจนบุรีค่ะ เขา เขาดีใจมากเลย บอกว่าแม่ แล้วมันมีกี่ตัวล่ะ มันมีหลายตัวอยู่ลูก แต่แค่ตัวเดียวผมก็ว่ามันดีแล้วนะแม่ แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปตรวจเขาไม่เป็นอะไรแล้ว แล้วก็งดยาโรงพยาบาลหมดแล้วค่ะ อันนี้หนูก็
อืม
สมจิตก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แค่ตัวเดียวแค่ เอ็ม ซี เค ตัวเดียวก็ทำให้ลูกสมจิตกลับคืนมาปกติเหมือนเดิมอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณอาหารเสริมของ
ค่ะพี่
อ่า ไลออนมอลค่ะ
พี่จ๋า ดารบกวนนิดหนึ่ง อันนี้ดื่มวันละ สอง ซองใช่ไหมคะ ตะกี้ที่ฟัง
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ เช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็น เช้าคือตื่นนอนดื่มใช่ไหมคะ ช่วงเย็นดื่มก่อนอะ
ใช่ค่ะบอกว่า
อืม
ใช่ค่ะคือว่า
แล้วช่วงเย็นดื่มช่วง ช่วงไหนคะ ก่อนอาหารหลังอาหารคะ
อ่ะ ก่อนอาหารค่ะ คือว่าช่วงเช้านี้ตื่นขึ้นมา
อืม
หนูตื่นมาตอนไหนหนูก็กินนะลูก ไม่ว่าตีสามตีสี่ตีห้าตื่นขึ้นมาปุ๊บหนูกินเลย
อืม
เพราะตอนนั้นมันจะว่างมากเลยท้องว่างหมดเลย
อืม
เขาก็กิน กินแล้วทีนี้เขาบอกแม่แล้วผมกินกาแฟได้ไหม กินได้ลูกแต่กินให้มันห่างระยะกัน หนูกินกาแฟประมาณเจ็ดโมงได้ หกโมงได้ ทีนี้ อ่า พอ พอตอนเย็น ตอนเย็นหนูก็กิน หนูก็กินตอนประมาณเพราะข้าวเที่ยงหนูกินไปแล้ว หลังจากข้าวเที่ยงไปท้องมันก็จะว่างไปถึงตอนเย็น หนูก็กินก่อนนะลูก กินก่อน เขาก็กินตามนั้น ทีนี้พอเขาบอกว่า เออ มัน มัน มันเริ่ม มันเริ่มขยับขยิบได้แล้ว แค่ แค่สองซอง ปากเริ่มก่อนแล้ว วันแรกนี่ก็เป็นนี่ก็อมน้ำแปรงฟันอะไรไม่ได้เลยตื่นขึ้นมา แต่สาเหตุของเขาที่เป็นคือเขากินยำ ยำหนังวัว ยำหนังวัว แล้วทีนี้มันตื่นขึ้นมาก็บอกหน้าก็จะเบี้ยวไปเลย แม่บอกดึงหูไว้นะลูก ดึงหูไว้คนละข้างเลยอะไร เขาบอกไม่รู้สึกจะดึงทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวัน วันที่สอง วันที่สองมาเขารู้สึกว่า ของเขาดีขึ้นเขาก็เชื่อแม่ที่แรกเขาไม่อยากเชื่อเขาบอกว่าขนาดหมอยังช่วยอะไรผมไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็พูดแบบพูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องอะปากมันเบี้ยวไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอมี่ฟังแล้วเป็นไงครับเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ได้เอ่อเมื่อวานนี้
ค่ะ
เอ่อเห็นว่าพี่เอมี่ถามเคสเกี่ยวเรื่องของอัมพฤกษ์ครึ่งซีกบนหน้ามานะครับพี่เอมี่ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับมั่นใจสินค้าเราไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมจะบอกนะครับเป็นถึงขนาดอัมพฤกษ์ครึ่งซีกบนหน้าเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่งนะครับดังนั้นน่ะ อย่าเพิ่งเอ่อวางใจไปนะคุณพี่ครับอย่าเพิ่งไว้วางใจไปเพราะในส่วนของเจ้า
ค่ะ
เอ็ม ซี เค แค่ สามสี่ กล่องเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกดูดีขึ้นนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องอาหารเสริมเนี่ยมันควรจะทานต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ควรจะทานในส่วนของตัวไฟเจ้าเอสผักเม็ดแล้วก็งาดำตามไปด้วยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีเข้าไปเสริม เอ็ม ซี เค นะครับเพราะว่า เอ็ม ซี เค เนี่ยนะครับมันจะช่วยทำความสะอาดเลือดให้เลือดสะอาดแล้วก็ช่วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของไขมันที่มันเกาะตามผนังของหลอดเลือด นะครับแต่ว่าภาวะการอักเสบของเซลล์ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างที่เกิดเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกบนหน้าเนี่ยยังคงมีอาการนี้อยู่ดังนั้นน่ะถ้าอยากให้มันขาดเลยควรจะเติมให้มันครบตามนี้เลยครับอันนี้คือขออนุญาตแนะนำเนาะนะครับคือ ไม่มีตังก็ต้องหาถ้าต้องการให้สุขภาพมันดีขึ้นเอางี้ดีกว่าเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่มีตังแต่เวลาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาคิดตังเราอยู่ดียังไงเราก็ต้องหาตังมารักษาอยู่ดีแต่อันนี้ หนทางที่รักษาหายเนี่ยมันมีแล้วนะครับดังนั้นก็อยากให้เพิ่มตรงนี้นิดนึงนะคุณพี่เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสมเอ่อค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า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 
ขอบคุณพี่เล็กมากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนก็ทานทานทุกตัวให้ให้ให้ครบนะร่างกายเราจะได้แข็งแรงและสมบูรณ์เรียนเชิญคนต่อไปเลยค่ะใครจะเป็นผู้แบ่งปันเพิ่มเติมเชิญค่ะหรือจะถามก็ได้นะคะเรียนเชิญค่ะ โอ้ตอนนี้สามร้อยกว่าคนไวมากเลยเพิ่งเจ็ดโมงยังไม่ครึ่งเอาครึ่งพอดี
ครูวันครูวัน ครูวันครูวันจะลืมส่งไอ้ผลตรวจของแม่ย่านะครับของเรื่องโรคไตนะครับมาให้ผมด้วยนะนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมจะเริ่มทำ PowerPoint ที่เกี่ยวข้องกับผลตรวจอย่างชัดเจนซึ่งตอนนี้มันได้ผลลัพธ์ค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะว่าได้เอาเคสของพี่เวชนะครับขึ้นไปดูผลตรวจเลือด before after แล้วก็อีกหนึ่งเคส before after มันเลยทำให้ความมั่นใจในการใช้สินค้าของเราเนี่ยมากขึ้นดังนั้นเลยอยากแนะนำนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของผลเลือดเนาะนะครับอยากที่จะให้เอา เอาผลเลือดมาให้ผมเลยให้มันชัดเจนเลยเพราะว่าต่อไป PowerPoint ของผู้นำแต่ละคนที่บรรยายเนี่ยนะครับสามารถมาขอ PowerPoint ผมขอผลตรวจนะครับจากเคสต่างๆได้เลยนะผมจะใช้ทำเป็น PowerPoint ส่วนกลางพวกเราจะได้มีข้อมูลในการเอาไปบรรยายนะครับบทสินค้าของบริษัทและอันมอโดยมีน้ำหนักในการบรรยายมากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าเลยเนาะนะครับนะคุณวันนะแล้วก็พี่ทองอยู่ด้วยนะครับถ้ามีผลตรวจของคุณพ่อนะครับที่ก่อนหน้าที่กินแล้วก็หลังกินแล้ว เป็นยังไงเนี่ยเอามาให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้เอามาใช้เป็น PowerPoint กลางนะจ๊ะโอเคขอบคุณครับพี่ดา
อ๋อขอบคุณพี่เล็กมากโอ้โหข้อนี้ยอดเยี่ยมเลยค่ะเพราะเราพูดอย่างเดียวมันมันไม่เห็นผลชัดเจนแค่คำพูดแต่ ผลตรวจนี่โหชัดเจนเลยนะคะขอบคุณพี่เล็กมากช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับ เอ่อทีมของเราทั้งหมดแล้วก็ทั้งผู้นำจะได้เอาไป PowerPoint นี้ไปใช้ประโยชน์ได้ดีมากเรียนเชิญคนต่อไปเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ ใครจะมาแบ่งปันอะไรอีกเชิญเลยค่ะ ไม่ว่าอาหารสุขภาพสกินแคร์อาหารพืชได้หมดหรือจะแบ่งปันการทำงานก็ได้นะคะหรือใครใครมีจะจัด แอล โอ เอ็ม ที่ไหนอะไรต่างๆ สามารถเปิดไมค์แบ่งปันออกมาเพื่อเชิญชวนให้คนไปร่วมงานได้นะคะ เชิญค่ะ
ชวนดิ้ง
ฮัลโหลเชิญค่ะใครตะกี้ได้ยินเสียงเปิดไมค์ เรียนเชิญค่ะ ฮัลโหล
เสียงเหมือนพี่ลุงว่าเมื่อกี้นะพี่ลุงเอ๋ย อ่า
เอ่อสสอบถามหน่อยค่ะที่ขอผลตรวจนี่คือเอ่อเอาเอาตรงไหนอะคะ ผลตรวจก่อนกินหลังกินนะคะ
ตรวจที่ ก็เวลาที่เราไปโรงพยาบาลไงคะจะเจาะเลือดไงการเจาะเลือดเขาจะมีผลตรวจเกี่ยวกับพวกไตรกลีเซอไรด์พวกคอเลสเตอรอลพวกช็อกโกแลตคือผลตรวจเลือดที่เราไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลหรือถ้าคลินิกใหญ่ๆเขาก็ยังมีตรวจโรงพยาบาลมีตรวจเราไปตรวจสุขภาพแต่เป็นการเจาะเลือดตรวจสุขภาพถ้าเจาะอย่างละเอียดมันมีถึงสิบเก้าค่าถ้าเจาะธรรมดาทั่วไปมันมีหกค่าอย่างต่ำก็หกค่าตรงนั้นแหละก่อนกินเราตรวจใช่ไหมคะพอเรากินไปสักเดือนหนึ่งเราไปตรวจอีกทีเราจะเห็นผลลัพธ์เลยคอเลสเตอรอลก่อนกินเท่าไหร่หลังกินเหลือเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
นะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่าบุคคลที่ใช้ อ่า nickname ว่าเรารอเขาลืมนะ อ่าทีมงานของไฟสตาร์นะครับเอ่อได้แต่แอบฟังมาตลอดเลยนะนะครับอยากจะให้มาแบ่งปันประสบการณ์เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาทานสินค้าของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอาการปวดเข่าปวดอะไรสักอย่างนึงแหละ นะครับแล้วหลังจากนั้นมาก็ใช้สินค้าของเราแล้วปรากฏว่าอาการปวดเข่าดีขึ้นสะดวกมาแบ่งปันสักนิดนึงไหมครับหลังจากแอบฟังมาหลายเดือนแล้วนี่นี่เรียนเชิญครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ พี่เล็กสวัสดีผู้นำทุกท่านนะคะ
จ้า ครับผม
เอ่อคนแนะนำคือน้าจุ๋มอยู่ใต้แผนงานของโค้ชพลค่ะ
จ้าเชิญเลยจ้า
ก็ ทานเอาที่เห็นเห็นเลยนะคะล้มมา ตอนนี้เพิ่งล้มล้มมาวันที่ สิบสี่ค่ะ แล้วก็วันเอ่อไปตรวจมาเพิ่งหักวัน มันคงหักมาวันที่สิบสาม สิบสี่แล้วล่ะค่ะ แล้วไปตรวจมาวันที่สิบหก หมอบอกว่า
อะไรหักอะไรหักอะไรหัก
ซี่โครงหักค่ะ พี่เล็ก
โอ้โห ซี่โครงหักกี่ซี่
ค่ะ อ่า ข้างซ้ายสองซีกนะคะ ข้างขวาหนึ่งซีกค่ะ
ซ้ายสองขวาหนึ่งเออ
แต่คิดว่า หักหักมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าเพราะว่าทานงาดำ ทานทุกตัวของเราหมดเลยอะค่ะ มันก็ประคองมาได้ แต่ว่าวันนั้นดันกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วมาล้มที่บ้านนะคะ
ครับ
มันปวดมาก ก็เลยไปหาหมอ
อืม
เอาเคสที่สดๆเนี่ยเลยค่ะ แล้วก็อัดงาดำไปแล้วพอดีวันนั้นนะจุ๋มฟังกับพี่เล็กอีกและโค้ชพลบอกให้ทาน ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บเลยนะคะ
เหรอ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 
จากเจ็บมากจริงๆค่ะ
กิน
เดี๋ยวหนูส่งไปให้ดู
กิน กินอะไรบ้างพี่กินอะไรบ้างพี่กินอะไรบ้าง
ว่าหัก กิน เอ่อ หนูอัดเลยค่ะ งาดำห้า แล้วก็เที่ยงสาม
อืม อืม
เย็นสาม
อืม
ตอนเช้าอาดะงาดำห้า แล้วก็ผักเราสอง ตื่นมายังไม่ได้แปรงฟันนะคะ
ครับ
ใส่ปากเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเจ็บมาต้องนานแล้ว คิดว่าหักมานานแล้วหมอก็บอก แต่ที่ประคองได้ไปต่างจังหวัดได้ทำงานได้ก็คือทานงาดำ ตอนนี้มันมากระแทกล้ม กระแทกอะค่ะ
อ่าอ่า
หนักก็เลยอุ้ยมันเจ็บมาก
ครับ
มัน มันรู้สึกเจ็บมากก็เลยไปตรวจหมอบอกว่าไปล้มมาหรือเปล่าคะ อ่า ให้ฟังแล้ว อ่า มีญาติมาไหมก็พอดีคุณน้าจุ๋มก็ไปด้วยค่ะ แล้วก็น้องไปด้วย เขาก็เลยเรียกญาติว่า
อืม
เอ่อ ซี่โครงซ้ายหักสอง ฝาสอง
โอ้
ตอนนี้
อาการปวดอืมอืมอืม
จากเดินไม่ได้นะคะพี่เล็ก งอเดินไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้หนูเดินฉลุยแล้วค่ะ
อืม
อีกสองสามวันหนูเข้าบริษัทได้แล้วค่ะ
นั่น โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ
หาย หาย หายเจ็บ หนูหายเจ็บจากหนูทรมานมากตอนที่ล้มแล้วเจ็บ
อ่ะโออ่ะโอเคตอนนี้ตอนนี้พักก่อนตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวนะ คุณแม่มุ้ยจ๋าคุณแม่มุ้ยคุณแม่มุ้ยเปิดไมค์เสียงดังมากเลยคุณแม่มุ้ยจ๋า
ฮะ
ปิดไมค์ให้ผมด้วยไม่ต้องหัวเราะฮิฮิหรอกอืมเสียงมันดัง
<chuckles> ปิดตรง ปิดตรงไหนอ่ะ
ปิดตรงไหนเอาก่อนเข้ามาเขาก็บอกให้ปิดไมค์ก็ทำตามที่เขาบอกสิออกไปใหม่ก่อนกดแดงๆออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่
เออ กดเลย กด
เดี๋ยวไม่ออกไม่กดเดี๋ยวจะเป็นคนดีดออกให้นะจะบอกให้นะ อ่ะเดี๋ยวอีกเคสอีกอีกทีหนึ่งเมื่อกี้นี้เรื่องซี่โครงหักแล้วทีนี้ ก่อนหน้าที่จะมาใช้สินค้าลอนมอก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรมาก่อนยกอ่าไม่ไม่เอาเรื่องซี่โครงหักเร็วๆนี้เอาก่อนหน้านี้เลยพี่ด้านหนึ่งน่าจะหนักกว่าเชิญครับ
ต้องออกยังไงวะ <laughs>
อ้าวเฮ้ย
เอานี่ออกดิ เออ ได้แล้ว
มันจะได้ได้ยังไง ท่านได้ฉันได้ยินเสียงเธอได้ไงยายมวย
เอ้า
เอ๋ย
เอ้า มันออกไปได้ยังไงเนี่ย ออกยังไงอ่ะ
เธอจิ้มมาฟังมันแล้วต้องไม่ต้องพูดนะเธอจิ้มใช้มือจิ้มหน้าจอ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมตัวแดงๆมันเขียนว่าออกเห็นไหม และใกล้ๆแดงๆเนี่ยมันจะมีไมค์ กดตรงไมค์เธอกดตรงกล้องอย่างเดียวไม่ได้
ฮัลโหล ค่ะ
อ่ะเอารอรอขอลืมอาเชิญเลยจ้ะก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรมาอาเชิญจ้ะ
ค่ะ เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็อ้วนค่ะ เอ่อ พี่เล็กแล้วน้ำหนักหนูปวดหัวเข่า กรดยูริกเยอะ ค่ะ ปวดหัวเข่าแต่ยังไม่ได้เป็นเกาต์ แล้วหนูก็มาทาน อ่า น้าจุ๋มแนะนำก่อนนะคะ แล้วก็มาทานเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็งาดำเหมือนที่น้าจุ๋มบอกทานทุกตัว ทานทุกตัวค่ะ เมื่อก่อนยังไม่มี เอ่อ กล่องแดงอะค่ะ ยังไม่ได้มี หนูก็ทานก็เริ่มเริ่มดีมาเป็น งาดำทานทุกตัวตามที่ ที่โค้ชบอกเลยค่ะ แล้วก็เข่าหายปวดเดินสบายค่ะ แล้วก็
คือว่า
หาย
ก็คือว่าก่อนหน้านี้เรามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนาะมันก็เกิดปัญหาอาการปวด
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบโลค่ะ
พวกเราครับอ่าพวกเราครับฟังนะ น้ำหนักตัวหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมพวกเราคิดดูแล้วกันว่าสภาพเข่าจะเป็นยังไง ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของอาการปวดเข่าฟังให้ดีอาเชิญต่อเลยครับ
ค่ะ
เอาอยู่อยู่ไกลๆพัดลมหน่อยนะฮะอยู่ไกลๆพัดลมก่อนได้ไหมฮะเออมันพัดลมมันเข้ามาอู้อู้อู้เลย
ค่ะร้อย ของของหนูเหรอคะ
ไม่รู้ของใครในห้องนี้ตอนนี้ อาเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบโลค่ะ หนูปวดเดิน เดินก็เหนื่อย เหนื่อยด้วยค่ะ แล้วก็ปวด ทำงานก็ทำหลายที่นะคะ เดินก็ปวด หนูก็ทานเอางาดำ เอาทุกตัวตอนนั้นที่น้าจุ๋มให้อ่ะค่ะ ยังไม่มีสีแดงก็ทานเหมือนที่ น้าจุ๋มบอกเลยค่ะ พอทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ประมาณสัก เอา เอาว่ายี่สิบวันนะคะ หนูก็ดีขึ้นตามลำดับ นะคะ ดี ไม่ ไม่ปวดหัวเข่า แล้วก็ ดีขึ้น แล้วก็มีตัวแดงเข้ามาทานอีก หนูก็เลยทานแบบ หนูทานแบบ หลายมื้อ หนูทานแบบตัวแดงเช้าเย็นเลยค่ะ หนูเช้าสองซอง เย็นซองหนึ่ง แล้วก็ฮอลิเดย์ก็ อ่า เช้าซองหนึ่งเย็น แล้วก็ ไฟโตเอ็กซ์หนึ่งซอง แล้วก็งาดำ หนูทานเช้าเย็นค่ะ ทานตอนนั้นไม่ได้เยอะนะคะ เอ่อ เช้าสาม เย็นสาม แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ทานมาทุกวันนี้ เอ่อน้ำ
โอเคงั้น